เด็กแพ้นมวัวกินนมอะไรได้บ้างมาดูกันนะคะในเด็กที่กินนมแม่อยู่แล้วนะคะ สามารถให้เด็กกินนมแม่ต่อได้เลยให้แม่งดนมวัวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของนมวัวทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเค้กขนมปังโยเกิร์ตนะคะ หรือแม้กระทั่งอาหารที่มีส่วนผสมของนมวัวนะคะ ต่อไปนะคะก็คือนมผสมโดยเลือกนมที่ไม่มีโปรตีนนมวัวผสมนะคะ ได้แก่นมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วเหลืองเนี่ยสามารถนำมาใช้รักษาในเด็กแพ้นมวัวได้ แต่ยังไงก็ตามนะคะ โปรตีนถั่วเหลืองอาจจะกระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้เช่นกัน ดังนั้นเราจึงไม่นำมาใช้ในเคสแพ้รุนแรงหรือว่าถ่ายเหลวเรื้อรังค่ะสำหรับนมแพะนะคะ นมแพะเนี่ยมีโครงสร้างคล้ายกับนมวัวมากถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในคนไข้ที่แพ้นมวัวมักจะแพ้นมแพะด้วย ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้นำนมแพะมาใช้รักษาค่ะ ต่อไปนะคะก็คือนมสูตรโปรตีนที่ผ่านการย่อยหรือ Extensive Hydrolysis Formula นะคะ ซึ่งนมสูตรนี้เนี่ยโปรตีนในนมวัวจะถูกเอนไซม์แล้วก็ความร้อนย่อยจากโมเลกุลใหญ่ให้เป็นโมเลกุลที่เล็กลงนะคะ ที่จะไม่กระตุ้นให้เกิดการแพ้ค่ะ ซึ่งนมสูตรนี้ผู้ป่วยส่วนใหญ่สามารถใช้ได้ มีแค่บางส่วนเท่านั้นที่ไม่สามารถใช้ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ นมสูตรกรดอะมิโนนะคะ ซึ่งโปรตีนนมวัวจะถูกย่อยให้เล็กเหลือเป็นกรดอะมิโน ซึ่งไม่กระตุ้นให้เกิดกลไกทางภูมิคุ้มกัน จึงไม่เกิดการแพ้ค่ะ เด็กๆที่แพ้นมวัวจะเลือกใช้นมอย่างไร สามารถเข้ามาปรึกษาได้เลยค่ะ